สบายดีป้าลุงมากินมะเงาะน้ำพุกเด้อ
<laughs> มากินมะเงาะน้ำปุกลุกเด้อ หลานพี่น้อง ซื้อมะเงาะมาสู่เพิ่นกิน อันนี้ก็ร้านคือการลูกน้องซ้ายนั่งอยู่นี่นะเส้นเสลอเสลอยู่เป็น แบบว่า บดีเด้อเป็นแบบป่วยนะพี่น้อง ถือเครื่องเขาไปทำงานอยู่อันปากเซ่เลยถือเครื่องกับปัวอยู่เดี๋ยวนี้ เว่าบ่เป็นเว่าบ่ออกเสียงเว่าบ่ได้ มาลินอ้ายเพิ่นพามา โทนางปุกลุกพามา มามากินเงาะ กินเงาะน้ำกันเด้อ ฮะสบายดีพี่น้อง กินเงาะน้ำ ร้านสาวข่อยเด้อน้ำร้านทรายเด้อเว้าหยังกับบ่เป็นร้านทรายก็กินไว้แล้วกินกินนี่เป็นบ่กินนี่ เป็นที่บ่แกะกิน บ่เป็น โอ้ยได้เว้าบ่เป็นเลยพี่น้องเว้าบ่ออกเสียงเลย กินกันปุ๊ก เห็ดกระบาบ เอ้า เออป้าแก้ให้
แกะบ่ได้เอาบ่วิ่งเด็บ
มาแก้ให้ บ่ฮู้กินบ่บ่ฮู้แกะ ไปใต้ตน ว่าบ่เป็นเลย โลสี่สิบพัน โลสี่สิบพันกะ จักบาทวะ ง่ายเขาแปดสิบบาทกูแล้ว เอาแกะให้ กินอย่าซึ้งกิน เออ นี่ป้าแกะให้เด้อกินเด้อ อีตนพี่น้องเอ้ยอยู่น้ำเมเฒ่า อยู่น้ำเมเฒ่าอยู่บ้านเลยมื้อนี้ได้อ้ายเพิ่นไปเอาออกมาลิ่นน้ำอยู่แต่ในเฮือนบ่ได้ไปไส อีตนน้องแล้วก็เลยอ้ายเนี่ยพามาลิ่นเฮือนป้า แต่ก่อนก็ทำงานอยู่ไทยนั่นแหละ ไปไทย มาแล้วก็ไปเฮ็ดอีหยังเวียกอยู่ปากเซ่ปากศอกพู้นแหละ ไปถือเครื่องเขา บ่ฮู้ว่าเป็นอีหยัง ก็หักษาปัวอยู่ กินกินนี่นี่นี่ยายาแก้ให้บ่เจ้าบ่ต้องแก้เอง กินโลดนี่แก้ให้ กินมาแบะ หันบ่บอกก็ <laughs> บอกจังกินได้ ซื้อแหว กินเอา ท่านบ่บอกก็บ่กิน ชึง <laughs> โอ้ยลูกหลานเลยอุกอ่างเลย จะมาเป็นแนวนี้ ลูกของรองทรายผู้เพิ่นนั่น ขายมุ้งขายอันหมักเพชรเด้อเด้อพี่น้องเพิ่นเอาหมักสลีเอาหมักเพชรเอาปลาแดกมาขายอยู่เฮือนนางอ้นน่ะเด้ ลูกผู้นั่นแหละลูกน้องชายแม่มอนผู้นั่นแหละอันนี้นะ พอเพิ่นอยู่บ้าน ปากเซ่พุ่น พอเพิ่นนะ แม่นั่นเสียแล้ว ขอเอาแม่ไหม กินโลดแม่ยาแก้ให้ กิน หัน <laughs> บอกได้จะกินพี่น้องเลยถ้าบ่บอกก็บ่กินเด้อืม ถ้าบอกก็กินถ้าบ่บอกบ่จักกินเดี๋ยวจะเบิ่งซื่อๆอืม จักก็เว้าก็บ่ออกเว้าก็เป็น เว้าบ่ออกเสียงเลย พอจะไปใส่กับลุงค่ะ
บู
ใส่กับลุงเบิร์นไปใส่
จัก ไปว่าจะไปเอายันหลุดยัน
รถไปแปลง ไปซื้อเครื่องรถเบ้า รถเท่ อืมกิน ใบไม้ก็บ่ตีงอบเอาฮ้อนฮ้อน เออสบายดีมันคือได้ย่างมื้อนี้ คือบ่ได้ขี่รถบักลา รถเพ่บ่ กินเด้อป้าแก้ให้ พวกลูกก็กินรถยาแก้ให้ เจ้าก็มาลิ้นน้ำข่อยเด้อ บ่ได้ลงหาปลาก็เด้อ มาลิ้นให้เด้อ มากินข้าวน้ำยาเด้อ กินข้าวน้ำยาข้าวคลิปน้ำยา มาโลด อยู่ย่างในห้องวันมือวันเวน เมื่อไงนั่งนอนนั่งนอนในห้องบ้านพัก มาลิ้นน้ำยา
พ่อกับแม่เฮาบดเอื้อกะผิดกันตีกันแล้ว
ของพ่อมึงผีบ้ามาพ่อกับแม่มึงผีบ้ามันก็เป็นนั่นน่ะ ให้กันไม่ใช่ให้กันพ่อแม่สู้
พ่อค่ะ อ่ะ เขาว่าว่าแม่เฮานะมีหยังกับพ่อเลอะแท้ๆบ่ได้มี คุยกัน แม่เฮาจนไปบ่ได้
อย่าว่าเรื่องพ่อ อาร์ เอฟ ซี เพิ่น ว่า กิน เออ กูบอกมึงก็บ่เป็นกินเนาะ บอกให้กินอย่ากินเนาะบ่บอกมึงก็บ่เป็นกิน โอ้ยอุกอ่างเด้จังมาเป็นแนวนี้บ่ ไปหาหมอมาปัวมาเป่ามาขาบสอดออกเป็นอหยังเขาใส่เครื่องใส่ของบ่ใส่แบบใดวะ ไปหาพ่อเฒ่ามอนเนาะ พ่อเฒ่ามอนนี่โรงเรียนนี่ เราเป็นเป่าเป็นนั่นนะคนเห็ดคนรองนี่เราเป็น
คือไม่ถามฮะอยู่บ้านพู
ถอด เราหูจักโลดไผเห็ดหยังใส่เราหูโลดพ่อเฒ่าอัน
ว่า
เราเลยไปหาเรา
มันถามว่าก็ได้คนตาย
เราขาบเราถอดออก
อัน ที่บอกเขาเรามันถามค่ะ
พี่ปอบเขา
อืม ยุงห้องยุงห้องเขาน่ะ เรามี อันวิชาอาคมแล้ว อันเบิ่งแล้วจมยังว่ามีคนเห็นรถ
อืม กิน
เห็นที่โปะ
โอ้ย มึงซึ่งเห็นยังแหละแกให้กินก็กินตัว
มือ มือนั่นมือนั่นเราเกือบตายดีเนี่ยไปอันหาหาหมอทัน
บ่บอก บ่บอกให้กินก็บ่กินโอ้ย
หมอจักหมอยังแหละ
ตายเลยเนาะอุกอัง
ลืมชื่อแหละ
กินข้าวก็บ่ได้กินแล้วคันบ่บอกให้กินเนี่ยเนาะมึงหิวข้าวแล้วอยู่เฮือนเนาะ แม่นบ่
เพื่อนอ่ะ
ฮะ
อันไม่เท่าอ่ะ
ฮะอยู่เฮือนจะบ่มีผู้หาข้าวให้กินนี่ตายเลยนี่เป็นแบบนี้ บ่รู้จักกินเองนี่
คำ
ฮะ
คำอันหญ้าคำหญ้าบ่ให้อันบ่มีของกินเราก็บ่ได้กิน
เป็นแบบนี้ เออ
หญ้า
แบบบ่หาให้กินเลยบ่ฮู้กินเลยแหละแบบนี้นะสิซื่อๆสินั่งจึงๆอยู่แหล้ว ตายแบบนี้เนาะต้องมีผู้เบิ่งมีผู้ดูแล ย่าก็เฒ่าเลยเฮ็ดได้ไม่เฒ่าก็เฒ่าแล้วย่าก็ได้
พอเขาเอามาไปให้เราเลี้ยงอีก
มาบ่ได้ใส่อีก
มามาพอเลิก
กิน แซ่บบ่หวานบ่ ฮะ บ่เป็นเว้า บ่เป็นตอบพี่น้องเอ้ย
ไป
บ่ เขาไปนำกันสองน้องเขาจะเข้าไปใส่ บ่อยู่ มึงผัดมิธุระโครงการอหยังบักอะไร เออ แม่มอนว่าบ่ได้ม่วนได้เด็กน้อยในบ้าน เว้าใส่เขาเด้อเขาบ่ได้ถือสาแม่มอนนะพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยในบ้านนี่อยากให้ก็ให้อยากด่าเขาก็ด่าโลดนะบ่อยากให้เขามาเล่นแถวนี่ ใจบ่ดีกูบ่ให้สู้มาเล่นเขามาใกล้แถวนี้ ให้ก็ให้อยู่ได้แล้วว่าจักใส่เวียกเขาก็ใส่ได้เอิ้นมาใส่บ่จักใส่เวียกเขาก็เฮ็ดให้ได้นะ เขาบ่ได้ถือสาได้ สิ้นแล้วเขาหูจักอยู่ใส่ป่าเขาเลย มันใส่ก็บ่ได้ยากก็ใส่เขานะ เออลืมบอกมันเนาะมาซอยเห็ดนั่นมุงตูบเท่าเบิ้นผลแมลงลืมบอกมันเมื่อกี้นี่ <laughs> มันดุเลยเมื่อกี้นี่ ใส่หยังก็ได้บ่ได้ยาก
กินนะแม่อ้าว
หาหูจักอยู่บอกให้กินเนาะ กินได้ไม่อ่าว
เราบ่กิน
หูว่าหูอยู่ว่าอ่าวเอิ้นอ่าวนะ
มื้อนั้นเราตบหัวค่ะ
ตบหัวเจ้าตบแห้งว่าตบหยอกติ
เราตบแห้งเราเห็นแล้วก็เราตบ
ตบหยอกหรือตบแห้งหรือตบใดๆตบหยอกร้านหรอวะ หึ
ตบอืมเราตบแล้วก็หัว
อืมหยอกร้าน
เฮาเปิดเพลงบ่ได้เฮาเชื่อมบ่ได้เว้ยเชื่อมบ่ได้บ่ต้องเล่นบ่ต้องฟังเฮาอ่ะเฮาก็เล่นเกมอ่ะแล้วก็ตบหัวเฮาเฮาก็เล่นนี้ <laughs> อยู่บ้าน
ตบหัวหยอกร้าน
ว่ามือน่ะเราเข้าห้องน้ำเข้าเพื่อไปยืนในหม่องพานั่นเนาะเฮาก็ไปส่องเบิ่งเด้ส่องเบิ่งแล่นกึบออกมาเลยเฮากับอีลิงแล้วกันน้องอันชื่อว่า บักควายน้อย
ควายน้อยอยู่ไส ไผซื้อบักควายน้อย
น้องเฮา
อยู่บ้านพุทธน้องเจ้า
อืม
เออน้องเจ้าซื้อควายน้อย
อืม
อืม
เดือเขาก็ว่าควายน้อยโดดแปะ มีแต่คนแพงมันบ่มันเป็นแต่แพงเนี่ยบักอันนั้นมันแกะมันบุ้ง
ใหญ่ทำได้น้องเจ้า
ตักไหนทำไรสองกิโลอ่ะ
<laughs> สองกิโล อ้าวคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ โอเคบาย